สวัสดีครับอ่า เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้ครับน้าตี๋พามาดูสถานที่จัดงานคร่าวๆนะครับ เป็นสถานที่จัดงานแข่งขันมีดอีเหน็บแห่งประเทศไทยครับ ในเดือนตุลาคมวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ แต่เราจะแข่งแค่วันที่ สิบแปด นะครับ ตรงกับวันเสาร์นะครับ มาน้าตี๋เลยพามาดูสถานที่คร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆที่สนใจที่จะมาในงานนะครับ มาดูกันครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ คือสถานที่จัดงานครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ ที่เห็นสีขาวๆที่เป็นโรงเรือนตรงนู้นนะครับ เป็นศาลาประชาคมหมู่ที่ห้านะครับ เราจะจัดงานตรงนี้ แต่ว่าทำไมน้าตี๋ถึงยืนอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ สองฝากฝั่งข้างทางเนี่ยนะครับ ตรงกลางจะเป็นร่องน้ำ ฝากซ้ายฝากขวาจะเป็นที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถ ตรงนู้นจะเป็นที่จอดรถ คือนู่นนะครับ สุดนู่นเลยนะครับ ไกลมากครับ ประมาณ สามร้อย เมตรครับ เป็นที่จอดรถ แล้วก็ตรงนี้ครับ หลังป้าย แล้วก็ฟากตรงนู้นจะเป็นที่จัดบูธครับ จัดบูธจัดงานครับ ก็คือจะมีล็อกขายของครับ เป็นล็อก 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 เป็นล็อกนะครับ ขายของกินนะครับ ขายของใช้ ของโอท็อป ของต่างๆนะครับ มา แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทางเดินนะ ทางเดิน ฟากนู้นก็ขายของครับ ฟากนู้นก็ขายของ ฟากนี้ก็ขายของนะ แล้วส่วนตรงนู้นเป็นที่จัดงาน มีเวทีกลาง เดี๋ยวน้าตี๋พาไปดูนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ มีแม่น้ำอยู่ตรงกลางครับ บรรยากาศดีมากครับ ถ้าจัดเดือนตุลาคืออากาศน่าจะดีแล้วก็เย็นสบายเลยล่ะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูป จุดเช็คอินถ่ายรูป เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่ง อ่า ดอกไม้ต้นไม้ประดับนะฮะ แล้วก็ใส่ไฟ เพื่อนๆก็ไปยืนอยู่ตรงกลางนะครับ ถ่ายรูปคู่กับเคียวคู่นะครับ เคียวคู่ของตำบลร่องฟองนะครับ นี่ โซนที่ราศีอยู่นะครับ มีที่นั่งนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำพุน้ำพุนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ อ่า นี่ มาดูตรงนี้ครับ นี่ก็จะมีถนนเข้ามา เวทีกลางจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงป้ายหมู่บ้านเพื่อการท่องเที่ยวหมู่ที่ห้าตำบลร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มีแม่น้ำอยู่ตรงกลาง สวยงามมากครับ นู่น เห็นไหมครับ บรรยากาศการแข่งขันดีมากๆครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูสถานที่แข่งมีดอีเหน็บกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธขายของทั้งหมดเลยนะครับ บูธขายของโชว์สินค้า ทั้งหมดเลยนะ แล้วเราจะปิดถนนตรงโค้งตรงด้านหน้านู่นครับ โค้งด้านหน้าคือเราจะปิดถนนไว้ อ่ะ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ โรงเรือนที่มุงหลังคาที่เพื่อนๆเห็น ตรงนี้คือสถานที่แข่งมีดทั้งหมดครับ ทั้งหมด สิบห้า ด่านจะอยู่ภายในโดมตรงนี้ครับ โดม ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ เนี่ยโดมตรงนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะเคลียร์พื้นที่ออกให้หมดเลยนะครับ เคลียร์พื้นที่ออกให้หมดแล้วให้เราวาง วางโต๊ะแต่ละด่านแต่ละด่านแต่ละด่านนะครับ นี่เพื่อนๆมีดอีเหน็บจะอยู่ตรงนี้นะ จะแข่งกับขัดกันตรงนี้ แล้วจะมีโซนพักของนักกีฬาอยู่ใต้ต้นมะม่วงตรงนู้น เดี๋ยวน้าตีพาไปนะ เดี๋ยวตีพาไป เยอะครับ นี่ โซนพักนักกีฬานักแข่งมีจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่ใต้ต้นไม้ต้นมะม่วงนี่ครับ โอ้ยอากาศเย็นครับ ร่มทั้งวันนะ การันตีว่าร่มทั้งวันเนี่ย เราเอาโต๊ะเรียงนี่เลยครับ แล้วก็เรานั่งทานข้าวพักทานข้าวนั่งอยู่ในร่มตรงนี้เลย ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะ นี่ก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะ ยี่สิบ เมตร กว้างก็ประมาณสัก ห้า เมตร เหลือๆครับ นักแข่งมีดเราอยู่แบบเหลือๆนะ อ่า โซนตรงนี้ครับ นี่โซนแข่ง แข่งมีดตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวพี่กำนันนะ พี่กำนัน พี่กำนันออดนะครับ <laughs> ชื่อเดียวเหมือนกับป๋าเลยนะครับ ก็จะเคลียร์ เคลียร์เครื่องออกกำลังกาย แล้วก็เคลียร์ โต๊ะป้ายอะไรพวกนี้ออกให้ให้มันโล่งนะ เนี่ย โล่งเสร็จเราก็วางด่านเซตด่านกันได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ งานจัดวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แต่เราแข่งวันที่ สิบแปด นะ เราแข่งวันที่ สิบแปด นะครับ วันเสาร์ที่ สิบแปด ใครก็มา มาเที่ยวได้ เพื่อนๆมาเที่ยวได้ ตรงนู้นปิดถนน ปิดถนนตรงโค้งตรงนู้นครับ ตรงโค้งตรงนู้นคือปิดถนน โซนนี้เป็นของนักแข่งทั้งหมดนะ ใครจะทำอะไรก็ได้ โซนนี้เป็นของนักแข่งทั้งหมดเลย นี่นี่ถนนตรงนี้เป็นของนักแข่งทั้งหมด มาจนถึงศาลาแล้วก็ใต้ต้นมะม่วงที่นติพูด บรรยากาศดีมากนะครับ อ่า นะ ใครสนใจก็ มาเที่ยวได้นะครับ สวัสดีครับ